ดี้เรียกป๊าป๊าเร็ว ป๊าป๊าเร็วเร็ว เร็ว โอ้จะให้อุ้ม ให้อุ้มเหรอ ฮะ ออดี้เรียกป๊าป๊าเร็ว น่ะป๊าป๊าเลย
เจน
น่ะ ใครเรียกใครเรียกใครเรียก <laughs> เรียกป๊าป๊าเลย อืมออดี้แมวขยัน ออดี้มาดูแปลงผักแต่เช้า อากาศดีๆ จุ๊บนะ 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 อืมน้องออดี้ บาย บายบายออดี้บายบายเร็ว จุ๊บอ๋อ